อีเสี่ยว ได้หยังมาลงวัดมื้อนี้ ซุปมะเขือ มึงเด้หมอ ได้หยัง ตำแจ่วกับลวกผักหนาม ไป ฟ้าวไป สิบ่ทันพระฉันเพล เว้าพื้นลูกอีสีเนาะ จะแม่นมันเขี้ยวคือแม่มัน แม่มันก็บ่แม่นสามผัวพุ้นบ่หะ น้อยโพดสามนะ กว่าหั้นอีก กูละบ่อยากเว้าหมอ ได้หยังไปให้หลานอยู่บ่เสี่ยว ได้ไข่พะโล้ ป่นกบ กับหน่อไม้ต้ม แล้วก็ปีโป้สี่ห้าอัน เอาไว้ให้หลานกู หลานกูละมักคักปีโป้น่ะ มึงนี่หมอ ได้หยังมื้อกิน อย่าเว้าหลาย ว่าสิไปเอาแกงอ่อมกระดูกหมู บ่ทันอีคำพาซ้ำ เร็วคักอีห่าน่ะ เลยได้ข้าวปุ้นมาสองถุง กับข้าวต้มสองสามมัด กับนมแลคตาซอยอีกสองกล่อง ไปๆ ฟ้าวเมือ หิวข้าวแล้วนี่